หงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดตัวอะคาเดมี่ในไทยอย่างเป็นทางการแล้ว โดยมีชื่อว่า Liverpool FC International Academy ซึ่งจะเปิดหลักสูตรการเรียนการสอนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียง เพื่อที่จะพัฒนาทักษะด้านฟุตบอลของเยาวชนไทย ทั้งเพศชายและเพศหญิงอายุระหว่าง 5-16 ปี ตามแนวทาง The Liverpool Way ที่นี่นักกีฬาเยาวชนจะได้รับการฝึกสอนจากโค้ชที่มีความรู้และประสบการณ์ระดับนานาชาติ จากทางอะคาเดมี่ของ Liverpool FC โดยหัวใจของหลักสูตรจะเน้นปรัชญา 4 หลักใหญ่ๆ ก็คือ ความมุ่งมั่น ความทุ่มเท ศักดิ์ศรี และความเป็นหนึ่งเดียว ลิเวอร์พูลให้ความสำคัญของการอบรมโค้ชเป็นหลัก โดยจะมีหัวหน้าโค้ชจากทาง Liverpool Academy มาดูแลและควบคุมการดำเนินงานอย่างใกล้ชิด โค้ชชาวไทยจะได้ร่วมโปรแกรมและมีการอบรมที่ครบวงจร แถมยังได้รับใบรับรองสากลจากทางลิเวอร์พูลอีกด้วย ทางด้านของเอียนรัชตำนานลิเวอร์พูลกล่าวว่า พวกเรารู้สึกตื่นเต้นที่จะนำลิเวอร์พูลอะคาเดมี่มาเปิดในไทย เดิมทีแล้วประเทศไทยเป็นประเทศที่หลงใหลในฟุตบอล และพวกเขาก็ชอบลิเวอร์พูลอย่างแท้จริงเลยแหละ ส่วนทางด้านผู้บริหารลิเวอร์พูลอะคาเดมี่ไทยแลนด์มีชื่อว่าคุณสุรศักดิ์อาลีสว่างกิจกล่าวเพิ่มเติมว่าลิเวอร์พูลเป็นที่รู้จักอย่างมากในประเทศไทย และปรัชญาของลิเวอร์พูลก็สอดคล้องกับชาวไทยอย่างลงตัว หลักการเหล่านี้เนี่ยจะช่วยให้เราพัฒนานักเตะเยาวชนได้อย่างยอดเยี่ยม และจะสามารถเติบโตไปเป็นนักเตะที่พิเศษในอนาคตได้สำหรับอะคาเดมี่ลิเวอร์พูลจะเปิดทำการในช่วงปลายปี 2024 นี้ ที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี และมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะครับ ฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับบอลบอยหน่อยนะครับ